ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับตีกลับฮุนเซนทันทีพร้อมกับกองทัพนั้นออกมาลงดาบโต้เขมรโดยก็เป็นการใช้ยาแรงในการไล่ปราบด้วยยังมีเรื่องราวหนึ่งครับออกมาแฉจากวงในแนวหน้าซึ่งก็รายงานเพิ่มเติมครับว่าเขมรนั้นยืนหัวเราะและก็ลุ้นว่าไทยเนี่ยใครจะเหยียบกับระเบิดโอ้โหมันเป็นสิ่งที่เยาะเย้ยไทยเราจริงๆกับเรื่องราวแบบนี้และก็ต้องบอกเลยว่าเขมรมาไม้เดิมมามุกเดิมอีกแล้วกับการปฏิเสธทุกอย่างที่เราเจอมาโดยเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปตั้งแต่หลังจากเหตุการณ์ที่เราเหยียบทุ่นระเบิดนะครับอัปเดตล่าสุดรายงานในวันนี้ครับผู้บัญชาการทหารบกเองก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนพร้อมกับยุติทุกข้อตกลงกับเขมรเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากความจริงปรากฏพร้อมกับออกมาบอกว่าท่าทีของเขมรครับยังเป็นความปรปักษ์ซึ่งก็เลยทำให้มีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในทันทีนี่เป็นผู้บัญชาการทหารบกที่ออกมายืนกรานชัดเจนเองนะครับว่าเราจะยุติทุกข้อตกลงกับเขมรก่อนนะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับทางกองทัพเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงและก็ยืนยันว่าเหตุระเบิดที่ห้วยตามาเรียครับเป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งเรายืนยันชัดเจน 100% แล้วก็ถือว่าเป็นการละเมิดปฏิญญาร่วมและก็แสดงความเป็นปรปักษ์ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเราไล่ไทม์ไลน์มาชัดเจนมากนะครับเขมรมีการตัดแนวลวดหนามของไทยเราก่อนและก็เหมือนจะเป็นการล่อลวงให้ไทยเราเนี่ยไปในพื้นที่จุดนั้นซึ่งก็เลยวางระเบิดเนี่ยดักหน้าเส้นทางของเราที่จะเดินไปตรงนั้นได้โดยจากการอัปเดตและรายงานล่าสุดครับก็มีเพิ่มเติมออกมานะครับพบว่ากำลังพลของไทยเราเนี่ยบาดเจ็บทั้งหมด4นายครับคนแรกเนี่ยก็เป็นพี่น้องทหารไทยเราครับที่เหยียบกับระเบิดส่วนอีก3คนก็เป็นพลทหารนะครับมีอาการแน่นหน้าอกบ้างถูกสะเก็ดระเบิดบ้างและก็ระคายเคืองจากฝุ่นหรือว่าสารเคมีของระเบิดเขมรแล้วกองทัพก็การันตีออกมาแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นระหว่างเราเนี่ยกำลังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเส้นทางที่ใช้เป็นประจำพื้นที่ดังกล่าวเองครับก็เคยเป็นจุดที่ทางกัมพูชานั้นลุกล้ำเข้ามาวางกำลังก่อนที่จะถอนออกไปหลังจากเหตุปะทะในห้วง5วันที่ผ่านมาในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วหลังจากที่ด่านกัมพูชาเนี่ยถอนกำลังออกไปแล้วครับฝ่ายไทยเราเองครับได้ควบคุมพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ 17 ตุลาคมนะพร้อมทั้งได้ดำเนินการวางรั้วลวดหนามเสริมความมั่นคงในพื้นที่กวาดล้างทุ่นระเบิดและลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วต่อมาไทม์ไลน์ล่าสุดครับวันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ยเราตรวจพบว่าลวดหนามที่วางเอาไว้ถูกลักลอบเข้ามารื้อถอนแล้วจากนั้นวันที่ 10 พฤศจิกาครับเราก็ดำเนินการกับหน่วยลาดตระเวนในพื้นที่นะเข้าไปสู่ทราบบริเวณแนวรั้วลวดหนามที่ถูกรื้อถอนออกไปจนเกิดเหตุเราเหยียบทุ่นระเบิดของเขมรเนี่ยแหละครับแล้วแค่นั้นก็ยังไม่พอครับพอเราเข้าตรวจสอบเนี่ยก็พบทุ่นระเบิดอีกจำนวน3ทุ่นโดยแต่ละทุ่นครับวางห่างจากหลุมระเบิดเนี่ยเพียงแค่1เมตรเท่านั้นแล้วจากหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยก็เลยสรุปได้เลยนะครับว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวนั้นเป็นการลักลอบหรือถอนลวดหนามเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตไทยเราโดยมีเป้าหมายก็คือ ยั่วยุและก็โจมตีกำลังพลของเราที่ลาดตระเวนอยู่เส้นทางประจำอันนี้มันก็สะท้อนชัดเจนแล้วครับกับการที่เราเนี่ยจะตอบโต้เขมรสักทีเพราะอย่าลืมว่าเขมรมันวางแผนมานะวางแผนแบบชัดเจนเลยว่าจะโจมตีเราแบบนี้บวกกับมันมาวางครับมันยังพบได้อีก3ทุ่นนะรวมกับที่ระเบิดไปแล้วเนี่ยก็เป็น4ทุ่นแล้ว4ทุ่นนี้วางห่างกันเพียงแค่1เมตรเท่านั้นยังไงเราก็เหยียบซึ่งเป็นปรปักษ์มากๆนะครับกับเขมรที่ทำแบบนี้แล้วแค่นี้ยังไม่พอนะครับทหารในแนวหน้าเนี่ยหนึ่งในคนเจ็บครับมีการเล่าให้ฟังว่าตอนที่เราจะเหยียบกับระเบิดนั้นทหารเขมรเองก็อยู่ไม่ไกลมองเห็นกันไม่เกิน 20-50 เมตรคือมองเห็นกันเลยนะครับแล้วตอนที่เหยียบเนี่ยเหมือนเขมรก็มายืนลุ้นเหมือนกันว่าใครจะเป็นคนเหยียบซึ่งพอเราเหยียบเสร็จปั๊บเนี่ยเขมรก็ยืนหัวเราะกันแบบสนุกสนานเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้พี่น้องทหารแนวหน้าครับรู้สึกว่าจะไม่พอใจมากๆเลยมันเหมือนเราเนี่ยถูกทารุณอยู่ฝ่ายเดียวครับเป็นเป้านิ่งอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขมรลักลอบมาวางแบบนี้ทำแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการตอบโต้ไปบ้างและแน่นอนว่าเป็นความจริงปรากฏออกมาแล้วนะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่โดยชัดเจน 100% แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังมีอัปเดตออกมาล่าสุดกับทางเขมรก็เหมือนเดิมเลยครับอย่างที่เราคาดคิดไว้ไม่มีผิดคือล่าสุดครับทางเขมรเนี่ยรัฐบาลกัมพูชาก็ได้ออกมาตอบโต้ว่าระเบิดนั้นเป็นระเบิดเก่านะตั้งแต่ 10-30 ปีที่แล้วคือเขมรแถลงออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการแถลงออกมาแบบปฏิเสธไว้ก่อนทั้งที่หลักฐานความจริงมันก็ชัดอยู่แล้วครับว่าเป็น PAB2 เป็นระเบิดใหม่ของเขมรที่เป็นพลาสติกถ้าเกิด 10 20 30 ปีเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันจะมีเหล็กอยู่ด้วยแต่นี่มีเพียงแค่พลาสติกเท่านั้นโดยก็มีการชี้แจงออกมานะครับว่าการที่ไทยเราระงับสันติภาพแบบนี้เขมรไม่เห็นด้วยและก็รายงานเพิ่มเติมครับว่าเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดนั้นเขมรขอปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดที่บอกว่าได้มีการวางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนติดกับไทยและยังมีการให้เหตุผลออกมาครับบอกว่าสิ่งที่ควรทราบสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือทุ่นระเบิดส่วนใหญ่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตกค้างมาจากสงครามกลางเมืองกัมพูชาที่ยืดเยื้อยาวนานเกือบ30 ปีและก็ยังไม่ได้รับการจำกัดเนื่องจากภูมิประเทศเนี่ยยากลำบากและยังไม่มีการกำหนดเขตแดนอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรกล่าวอ้างออกมานะครับคือก็เหมือนเดิมและฮุนเซนเนี่ยก็มีการโพสต์เพิ่มเติมด้วยว่ากัมพูชาไม่ได้มีการวางทุ่นระเบิดใหม่แต่ความจริงก็ปรากฏสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ไทยเราตรวจสอบแล้วนะครับมันมีของใหม่เพียบเลยวางห่างกันเนี่ยไม่ถึง2เมตรวางห่างกันเพียงแค่1เมตรเท่านั้นแล้วยืนยันว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวเนี่ยเป็นการลักลอบหรือถอนลวดหนามและก็เข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตแดนไทยเราและมีเป้าหมายมุ่งทำร้ายหน่วยลาดตระเวนของไทยเราด้วยโอ้โหอันนี้ฟังแล้วก็เจ็บใจแทนกับสิ่งที่เขมรรายงานออกมานะครับแค่นั้นยังไม่พอนะสื่อต่างๆหรือว่าอินฟูแนวหน้าของเขมรนะครับมีการบอกว่า เราเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะไม่อยากมีสันติภาพกับเขมรเลยคือเป็นความคิดที่ไม่รู้คิดได้ยังไงจริงๆนะครับกับอินฟูของเขมรที่มีการบอกว่าเรามีการสร้างสถานการณ์ตลอดเวลาเลยซึ่งบอกว่าเรายอมเหยียบทุ่นระเบิดแล้วยอมสูญเสียอวัยวะเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์แบบนี้โอ้โหแล้วเขมรสร้างสถานการณ์ไหมล่ะยอมเสียขาไหมล่ะถ้าเกิดว่าไม่อยากได้สันติภาพยังไงก็ไม่ใช่อย่างแน่นอนตอนนี้นะครับอัปเดตออกมากับความคืบหน้าเนี่ยเราก็มีการประท้วงไปแล้วว่าการเจรจานั้นไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์และก็สปิริตเตรียมที่จะมีการฟ้องอนุสัญญาออตตาวาอีกครั้งหนึ่งและออกมาตรการเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงทำหนังสือแจ้งสหรัฐกับมาเลเซียว่าเราเนี่ยต้องหยุดชะงักการปฏิบัติตามข้อตกลงพร้อมกับการเจรจานั้นเนี่ยอาจจะเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนเดิมคือถ้าได้ผมดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังไงเราก็ยอมไม่ได้นะเราสูญเสียขาที่7ไปแล้วแต่เขมรยังยิ้มหัวเราะยืนยิ้มแบบนี้เยาะเย้ยไทยเราอยู่อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวบวกกับมันยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับเกี่ยวกับการถอนอาวุธหนักของเขมรที่ทูต AOT นั้นออกปากพูดเองเลยนะครับเรื่องราวนี้ข้อมูลนี้เนี่ยก็มาจากคุณวาสนานานุ่วมเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารนะครับที่ได้มีการรายงานออกมาว่าคณะทูต AOT ของอาเซียนนะครับเป็นชาติใดไม่รู้แหละที่มีการสังเกตการออกมาครับก็ตรวจพบว่าเขมรนั้นมีการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่หนึ่งไปอยู่แนวชายแดนอีกพื้นที่หนึ่งครับหมายความว่าเขาไม่ได้ถอนออกไปกลับที่ตั้งตามเดิมแต่ว่าถอนออกไปเนี่ยไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งเท่านั้นอย่างเช่นถ้าเกิดถอนจากพื้นที่พระวิหารครับแล้วไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งที่มีระยะ 80 ถึง 100 กิโลเมตรคือแค่นี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีความจริงใจต่อกันนะครับขนาดคณะ AOT ที่ตั้งมาของอาเซียนเนี่ยก็ยังส่ายหัวเลยครับว่าคุยกับเขมรมันรู้เรื่องยากจริงๆจะเล่นตุกติกจะมีกลโกงทุกอย่างทุกระบบเลยแล้วแค่นั้นก็ยังไม่พอครับยังมีคลิปออกมาอีกกับบริเวณแนวรั้วลวดหนามซึ่งก็ไม่รู้จุดพิกัดว่าอยู่จุดไหนนะครับแต่จะมีด่านเขมรเนี่ยมาก่อกวนยั่วยุอย่างต่อเนื่องโดยมันอยู่ในพื้นที่ของเรานะเขมรก็พยายามจะทำท่าขึงขังนะครับมาก่อกวนบอกอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไทยเราก็ไม่ได้มีการถอยแต่อย่างใดนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้เขมรจะเริ่มก่อกวนยั่วยุมากขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องตามติดตามต่ออัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับนโยบายตอนนี้ต้องรอประชุมสมช.ก่อนว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมไหมในการกดดันเขมรแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะมีการใช้กำลังหรือเปล่าเท่าที่มีรายงานออกมานะครับเขมรเหมือนจะอยากจะยั่วยุเราอยากจะปะทะกับเราเนี่ยเฉพาะจุดเท่านั้นเนื่องจากถ้าเกิดว่าปะทะกันตามแนวยาวเหมือนกับรอบที่ผ่านมาเขมรเพลี่ยงพล้ำนะครับเพราะเรามีการใช้ F16 เนี่ยทิ้งบอมด้วยมันก็เลยทำให้รอบนี้ดูท่าแล้วเขมรจะอยากมีการปะทะกันเฉพาะจุดนะครับอย่างเช่นจุดภูมะเขือเอยจุดพานยาวอะไรแบบนี้ที่เราสามารถยึดได้เขมรมันก็อยากจะได้คืนเหมือนกันอ่ะเรื่องนี้ก็ เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับเชื่อว่าในเร็ววันนี้เนี่ยคงจะยังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเราต้องไม่ยอมนะครับถ้าเกิดเรายอมเขมรก็จะได้ใจแบบนั้นแหละครับเดี๋ยวมาวางเดี๋ยวมาวางซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยก็รออัปเดตกันหลังจากนี้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Streaming ความบันเทิงครบวงจร
เทศไทยนี่ เฮียลวดน้ำเขาย่อยมึงดูโอ้เท่าหิมอยนี่
ណាលួតធំទុយក្រៅដាក់ទីនោះនេះដាក់នេះអត់មាន
ตีมือหอนเป็นอะไรวะดาวดำมันสวยเว้ย
ទៅបាយ
ตีเอาสมออกมาคู
ចាក់បានហើយចេះហើយ
เขาจัง